แตกต่างกันโดยวัยและหน้าตา แต่ในใจเรามีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือทำตามพระมหาบัญชา ขยายเขตแดนให้กว้างไกล
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ ชีวิตกับการทรงนำ ขยายเขตแดนให้กว้างไกลตอนที่ 5 เราจะนำท่านเข้าไปสู่ บรรยากาศในการประกาศในครั้งที่ผ่านมา หลายสิบปี ของอาจารย์วีรชัยโกแว ผู้นำทัพสร้างสาวกออกประกาศข่าวดีพระกิตติคุณ ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกของท่าน และท่านมีนโยบายที่จะสร้างสาวก มากมาย เพื่อนำพระกิตติคุณไปสู่ ชนทุกชาติในแผ่นดินโลก ที่ท่านได้ประกาศตัวรับใช้ พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ สามขุนศึกเข้าเผชิญปืนไรเฟิลกระบอกโต ผู้รับใช้พระเจ้าอาจารย์วีรชัยโกแว ได้ให้อาจารย์ประคองโพสีทอง ซึ่งท่านได้แบ่งปันในเช้าวันนี้ เกี่ยวกับ การรับใช้ของท่าน อาจารย์ประคองโพสีทอง นอกจากช่วงไปที่อำเภอบางปะหัน จังหวัดอยุธยา ตามที่ได้เล่าบางช่วงของเหตุการณ์ให้ฟังไปแล้ว แต่ก่อนที่จะไปที่บางปะหันนั้นยังมีเหตุการณ์ระหว่างที่ ผ่านการอบรม จากอาจารย์วีรชัยโกแวกับ พี่น้องสมาชิกหลายๆท่านที่ร่วมกันรับใช้กับอาจารย์วีรชัยโกแว เมื่อเวลาประมาณสักช่วงเวลาปี 1965 อาจารย์วีรชัยโกแว ท่านได้เน้นการอบรมสร้างสาวกอย่างจริงจัง ซึ่งผมก็ร่วมอยู่ในทีมนี้ด้วย อาจารย์ประคองเล่าให้ฟัง ที่มาร่วมก็มีอาจารย์เนียน อาจารย์นิกร ท่านแก้ว ท่านปีชา แสนคง ท่านเล็ก ท่านสุรชัย และท่านหลิว ตอนนั้นท่านหลิวเป็นผู้ปกครองอยู่ที่คริสตจักรจังหวัดราชบุรี ท่านผู้ฟังครับ อาจารย์วีรชัยโกแวก็คงจะมองเห็นของประทานของแต่ละคน ระหว่างการอบรมได้เป็นอย่างดี ท่านก็เลย บอกว่าทุกๆท่านเนี่ยเหมือนขุนศึกของพระคริสต์ ที่จะนำทีมออกไป ประกาศสู้ศึกกับพญามาร ที่ครอบครองแผ่นดินโลก ประกาศตัวตนอย่างชัดเจน ที่จะประกาศทุกรูปแบบเพื่อนำดวงวิญญาณเหล่านั้นกลับมาหา องค์พระเยซูคริสต์ ท่านก็บอกว่าผมก็เหมือนขุนศึกที่ไปร่วมทัพประกาศกับ สาวกที่นั่น มีผู้ปกครองท่านหลิว ซึ่งอยู่ที่คริสตจักรที่จังหวัดราชบุรี ท่านก็จะต้องไปประกาศ ในเขตจังหวัดราชบุรีนั้น ระบุจุดยุทธศาสตร์ไว้ ในการประกาศไปสุดเขตชายแดนพม่า เป็นการเริ่มต้น ท่านเอง ก็ได้พร้อมที่จะ ให้การประกาศนั้นเกิดผล ใบปลิวสำคัญก็เตรียมพร้อม มีหลานชายผู้ปกครองเร็ว และอาจารย์สุรชัย ทุกคนที่ผมเคยเอ่ยถึง สวมยุทธภัณฑ์พร้อมการออกรบเพื่อประกาศพระกิตติคุณ เมื่อถึงวันนัดหมาย ผมก็ลงไปที่ราชบุรีทันทีไปนอนพักบ้านผู้ปกครอง ซึ่งเป็นร้านโกปีหรือร้านกาแฟสมัยโบราณ ในสมัยนั้น การอธิษฐานก็เริ่มขึ้นทันที เมื่อไปถึง ว่ากลัวจะดึกเกินไปขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ท่ามกลางพวกเรา ที่จะสรุปวางแผนทันทีในคืนนั้นได้ ผลสรุปก็ออกมากลางดึกคืนวันนั้น เราเตรียมพักผ่อนเอาแรง พาหนะในการเดินทางก็เตรียมพร้อมแล้ว ครั้นเช้าตู่วันรุ่งขึ้นก็รีบรับประทานอาหารเช้าพร้อมกับโอยุคนละแก้ว พาหนะการเดินทางก็คือรถมอเตอร์ไซค์ MZ อาจารย์ประคองบอกผมเป็นคนขับรถเอง สวมกางเกงยีน ที่กะว่าไม่ต้องซัก7 วันก็ยังอยู่ได้ <laughs> ผู้ร่วมเดินทางสวมยุทธภัณฑ์ ครบชุด จับมืออธิษฐานในเช้าวันนั้น ให้พระเจ้าทรงนำทรงเจิมเราทุกคน ขอพระเจ้าทรงเสด็จไปด้วย เสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังกระหึ่มขึ้นทันทีขุนศึกรู้หน้าที่ขึ้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ทันที มีอาจารย์สุรชัย และหลานผู้ปกครองเร็ว เรา3คนพร้อมกัน MZ ดังขึ้นเรามุ่งหน้าออกเดินทางไปสู่เทือกเขาที่อยู่ข้างหน้าผ่านเขางูผ่าน ถ้ำ เขาบิน ผ่านจอมบึง สู่เบื้องหน้าบนเขาสูงสู่เขตแดนสวนผึ้งในสมัยนั้น เพียงข้ามเขาตรงนั้นไปก็ถึงเขตชายแดนพม่า สายๆวันนั้นเราแวะทานอาหาร ที่เพิงขายของป่าข้างทาง ด้วยอาหารที่มีอยู่ในย่าม แต่ละคน เป้าหมายไม่ต้องค้างคืนต้องกลับถึงราชบุรี ไม่ให้ค่ำ จุดหมายเราเขตเหมืองหินสีบนเขาแสนขรุขระ ดีว่าเป็นช่วงหน้าแล้ง ผมว่าคนทั่วไปคงไม่ขึ้นไปง่ายๆหากไม่มีความจำเป็น เพราะทางแย่มาก เราเดินทางร่วมประมาณเกือบ3 ชั่วโมงผ่านไป3ขุนศึกของเราก็เดินทางเข้าสู่เขตแดนเหมืองหินสี ผมทราบว่าข้อมูลล่วงหน้าเขตนี้นี่คุ้มครองโดยนักเลงโต เจอนักเลงอีกแล้ว ที่นั่นน่ะ ลูกปืนพูดแทนคำพูดเสมอ หากมีใครเป็นอะไรตายก็ฝังทิ้งกันบนนั้นหายสาบสูญไป ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นี่คือคำบอกเล่าให้เราได้รู้ล่วงหน้า ถึงทางเข้าเหมืองผมจอดรถ MZ ที่ตรงหน้าป้อมยามที่มีไม้กั้น มียาม3 คนคนที่หนึ่ง สวมเสื้อคลุมแบบทหาร ชัวร์ที่เอวต้องมีปืนเดินเข้ามาที่เรา3 คนมือล้วงกระเป๋าเสื้อข้างขวา อีก2 คนสะพายปืนไรเฟิล อยู่บนบ่าขยับปืนพร้อม เราเปิดการเจรจาอย่างไม่ต้องสงสัยหรือกังวล อยู่เวลาประมาณสัก20 นาทีเห็นจะได้ คำถามแรกที่เราถูกถาม3 คนจะไปไหน ที่นี่ห้ามผ่านนะ เสียงดังฟังชัดแบบนักเลงและเราก็ต่างอธิษฐานกันมาตลอดอยู่แล้ว ถึงจะได้รู้ว่าจะต้องเจออะไรแน่ แล้ววันนี้ก็เจอจริงๆฝ่ายเราก็ตอบว่า เราจะมานำข่าวดีมาบอกพี่น้องของเราที่นี่ เรื่องพระเยซูมาบังเกิดเพื่อไถ่บาปให้กับพวกเราพ้นจากบาปแก่เราทุกคน แล้วผมก็มีใบปลิวมาแจกด้วย เรา3 คนก็จะกลับลงจากเหมืองเย็นนี้แหละ ขอที่เราจะเข้าไปนำข่าวประเสริฐถึงพี่น้องเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ฝ่ายคนถือปืนไรเฟิล ตอบ อย่าสร้างปัญหานะที่นี่เขาพูดกันด้วยลูกปืนนะแล้วมาให้ทันก่อนมืดด้วยลงจากเขาออกไปนอกเขตของเรา ฝ่ายเราก็ตอบ ครับผม3 คนจะกลับออกจากเหมืองก่อนค่ำ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านครับ ในเวลาช่วงพักเที่ยงเรามีโอกาส ไปประกาศ ตามแคมป์คนงานตามบ้านพัก เรื่องราวของพระเยซูเราพยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เราสามขุนศึกพระคริสต์ ที่อาจารย์วีรชัยโกแวร์อบรมเรามาจากวันนั้น เราก็ประกบกับคนงานที่เหมืองนั้นตลอดทั้งวันที่อยู่ที่นั่น นอกจากไปประกาศตามแคมป์บ้านพักแล้ว เวลาอื่นเราก็ประกาศตามบ้านพักคนงานที่อยู่ที่นั่นให้เกิดประโยชน์จนบ่ายๆเราก็ลง จากไปอีกด้านหนึ่งของเขา ฝั่งชายแดนพม่า ที่นั่นจะเป็นชนเผ่าต่างๆที่เราไปประกาศ เราเลาะเขากลับมาทางด้านนี้ไม่ได้กลับไปทางเดิม เคยอ่านหนังสือเดินป่ามาหลายครั้งเรื่องการเดินทางในป่า ย้อนกลับอาจอันตรายได้ในเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ บางช่วงเราอาจจะหลงทางสั้นๆแต่ก็ออกมาได้ ท่านผู้ฟังครับไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มัน ตื่นเต้นมากไปกว่าที่เห็นแค่ปืนแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราหวั่นไหวเพราะพระเจ้าอยู่กับเราเรามั่นใจ เราลัดเลาะลงเขาอีกด้านหนึ่ง ก็ทางก็แย่เหมือนเดิมแล้วครับบนเขาไม่มีทางให้เราวิ่งนอกจากทางเดินป่า เราก็ กลับลงมาปลอดภัย ถึงราชบุรีค่ำๆพอดี พระเจ้าให้เราผ่านมานั่ง อยู่ที่บ้าน ของอาจารย์หลิวในค่ำวันนั้นอย่างปลอดภัย เป็นเหตุการณ์หนึ่งของการประกาศ ผมว่ามันก็โหดดีครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะเราเชื่อในพระเจ้าของเรา เราก็ประกาศคิดว่าจะเกิดผลเมื่อเราหว่านลงไป พืชผลก็จะเกิดขึ้นมาเข้าสู่ฤดู หน้าฝนแล้วจากนี้ไป เชื่อว่าจะเกิดผลดีที่นี่ ไม่มากก็น้อยแต่เราเชื่อว่าเกิดผล ท่านผู้ฟังรายการครับอาจารย์ประคองเล่าให้ฟังเรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์หนึ่ง ที่ทำให้เรา ได้ฟังการรับใช้ในสมัยก่อนๆของผู้รับใช้ในยุคนั้นเมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว ที่อาจารย์วีรชัยหนึ่งเดียวแห่งสยามเมืองยิ้ม ได้อบรมแล้วก็สร้างสาวกอย่างมากมาย อยากจะฝากพระวจนะของพระเจ้าในลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 35-36 พระองค์จึงตรัสถามพวกสาวกว่า เมื่อเราใช้พวกท่านออกไปโดยไม่มีถุงเงินหรือย่ามหรือรองเท้านั้น ท่านขาดอะไรบ้างไหม พวกเขาทูลตอบว่าไม่ขาดเลย พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า แต่ตอนนี้ใครมีถุงเงินเอาไปด้วย มีย่ามก็ให้เอาไปเหมือนกัน และคนที่ไม่มีดาบก็ให้เอาชายขายเสื้อคลุมของตนไปซื้อดาบ ครับท่านผู้ฟังครับ ขอการเล่าสู่กันฟังในวันนี้ งานรับใช้ของอาจารย์วีรชัยโกแวร์ กับทีมของอาจารย์ประคองสาวกในยุคนั้น และวันนี้อาจารย์ประคองก็ยังรับใช้อยู่ ก็ยังอยู่ในเครือข่ายของอาจารย์วีรชัยโกแวร์ ที่ร่วมรับใช้กันมานาน และอาจารย์ประคองในยุคนั้น ที่ เล่าเรื่องของราชบุรี ท่านก็บอกว่าได้มีงานหนึ่ง ที่มิชชันนารีของต่างประเทศ ได้นำโครงการ บทเรียนทางไปรษณีย์ มาให้ผมได้ดำเนินการ แต่ผมก็ดำเนินการมานานแสนนาน จนวันนี้บทเรียนไปรษณีย์ ที่สอนพระคัมภีร์ ให้ทุกคนได้ศึกษาและมีโอกาส ก็ดำเนินการมานานหลายสิบปี จนมิชชันนารีท่านนี้ได้กลับไป โครงการนี้ก็อยู่ในโครงการของคริสเตียนสัมพันธ์ ซึ่งอาจารย์วีรชัยโกแวร์ได้ตั้งขึ้นในสมัยนั้น วันนี้ บทเรียนไปรษณีย์นานาชาติ ยังอยู่ ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ได้ รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้ามาตลอด ครับแล้วเราจะมีเรื่องเล่างานรับใช้ของอาจารย์วีรชัยโกแวร์ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกมากมาย ก็ขอท่านผู้ฟังที่จะติดตามรายการ ครับวันนี้ ชีวิตกับการทรงนำขยายเขตแดนให้กว้างไกล ขอ ให้เราได้รับพระพรกันทุกท่านสวัสดีครับ